ครับ มาเก็บกับหนุ่มน้อยนะครับผม เก็บเห็ดไคนำกันเด้อครับผม สองดอกครับผม งามๆ เลยนะครับนี่ โอ้ย พุ้นนะครับผม สวัสดีครับ มาพบกันกับหนุ่มน้อยปฏิทินบ้านนาคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยละครับผม ครับ มื้อนี้หนุ่มน้อยพามาเข้าโคกเข้าป่าหาเลาะเก็บเห็ดคือเก่าละครับผม มื้อนี้มาพิกัดป่าใกล้บ้านนะครับ แถวๆ บ้านครับผม ไปครับ ไปถ่าลุ้นถ่าชมกับหนุ่มน้อยนะครับ ว่าสิโชคสิหมานบ่ จะได้เห็ดเมือกินบ่นะครับผม จะได้เห็ดหยังแน่นะครับ ช่วงนี้เห็ดก็เริ่มจะวายแล้วล่ะพี่น้อง เริ่มจะหยุดออกแล้วนะครับ เดี๋ยวไปหาเบิ่งกันครับว่ามันจะยังมีหลงเหลือบ่นะครับผม มื้อนี้ก็มาพบกับหนุ่มน้อยในบ่ายของวันที่ 24 กันยายน 2567 นะครับผม หนุ่มน้อยขอกราบขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของหนุ่มน้อยนะครับผม ไปครับ ไปหาเห็ดกับหนุ่มน้อยกันครับผม ไปถ่าลุ้นถ่าชมนำกันนะครับ มาครับผม ดอกแรกแหกหมานของหนุ่มน้อยครับผม เห็ดผึ้งชาดครับ งามๆ อยู่ครับผม เห็ดกอครับพี่น้อง ครับ ปาดหนึ่งครับผม เห็ดผึ้งชาดครับ สองดอกครับผม งามๆ เลยนะครับนี่ โอ้ย พุ้นนะครับผม ครับ อีกดอกหนึ่ง หนึ่งครับ ขาเป็นขา อุ้ย อวบๆ เลยนะครับผมนี่ ครับ อุ้ย ดอกนี้พี่น้อง ตาฮักหลายครับผม ครับ ครับ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง อีกดอกหนึ่งครับผม อยู่ข้างกันนะครับ แล้วก็อยู่ตรงนี้อีกดอกหนึ่งครับผม ใกล้ๆ กันครับ ครับผม สามดอกครับผม สามดอก สี่ดอกครับผม เก็บไปเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาตัดขานำกันนะครับ นี่ครับผม สี่ดอกงามๆ ครับ ตัดขาออกไว้ครับ ให้เพิ่นเป็นเชื้อนะครับ เกิดต่อไปครับผม เอาใบไม้ปกไว้ครับ ครับ ย่างมาพ้อเห็ดปวกดอกเดียวพี่น้อง เห็ดปวกน้ำฝน นี่ครับ โอ้ย ดอกงามเลยครับ มึงขาไหมครับพี่น้อง โอ้ย อวบๆ เลยนะครับผม ครับ อย่างสวยเลยครับผม เห็ดดินครับผม ครับ เห็ดผึ้งชาดดอกน้อยหนึ่งครับผม ครับผม พี่น้องได้ยินเสียงหยังบ่ครับ หนุ่มน้อยมาพ้อฮังมิ่มพี่น้อง ครับผม ได้ยินบ่ครับ เสียงแม่เพิ่นบินนะครับ ฮังมิ่มครับผม นะครับ ได้ยินแต่เสียงนะครับ ไปครับ ย่างหาเห็ดกันต่อครับผม หนุ่มน้อยบ่เอาดอกครับ ครับผม หลังจากที่ย่างไปเห็นฮังมิ่มมานะครับ มาพ้อเห็ดดินครับผม ดอกงามๆ ครับ เห็ดดินโคกครับ นี่ครับ ปาดมันครับ ออกอยู่ฮิมทาง ติดถนนเลยครับผม นี่ครับ เห็ดดินครับผม สวยๆ ครับ อุ้ย ดอกตะมุตะมิคือหยังครับพี่น้อง ปาดมันครับ นี่แฮงติดถนนครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับถนน โอ้ย ดอกตาฮักหลายครับผม เห็ดผึ้งชาด นี่ครับ โอ้ย ขาอวบๆ ครับผม เห็ดแดงครับผม อีกดอกครับผม สวยๆ เลยครับ เห็ดผึ้งชาดครับ นี่ครับผม เห็ดผึ้งชาดสองดอกครับ นี่ครับ เบิ่งดอกนี่ โอ้ย ขาแม่พี่น้อง สะมาอวบคักแท้ เบิ่งครับ อุ้ย ขาเป็นขาอวบๆ เลยครับผม งามๆ เลยครับ สะออนครับพี่น้อง อุ้ย พุ้นนะครับ โอ้ย เบิ่งครับ เห็ดดินดอกนี้ โอ้ย พี่น้อง เฒ่าแล้วครับ เอาบ่ได้ครับผม ปิดไว้ครับ เอาได้ดอกเดียวครับ ได้ดอกนี้ครับผม ครับผม หนุ่มน้อยมาอีกป่าหนึ่งครับผม ป่าที่สองครับ ป่านี่ส่วนมากจะเป็นเห็ดไคเด้อครับ เห็ดไคกับเห็ดข้าวแป้งนะครับ แล้วก็เห็ดปวกครับผม ถ้าเพิ่นออกนะครับ เห็ดปวก <laughs> นี่ครับ หนุ่มน้อยพ้อเห็ดไคแล้วครับ เป็นเห็ดไคเขียวนะครับผม นี่ครับ พี่น้อง ตาบ่ดีแนมบ่เห็นเด้อครับผม ดอกเพิ่นเขียวนะครับ อยู่ใต้ใบไม้พร้อมพี่น้อง หายากนะครับผม ครับ ดอกตะมุอยู่ครับพี่น้อง อุ้ย นะ ครับผม อีกดอกหนึ่งครับ ครับผม ดอกนี้เปื่อยแล้วนะครับ เอาบ่ได้ เอาไว้ให้เป็นเชื้อครับผม ครับ นี่ครับผม เห็ดไคเขียว อีกดอกหนึ่งพี่น้อง หนุ่มน้อยเกือบบ่เห็นนะครับ เบิ่งบ่ดีบ่เห็นนะครับผม หายากครับ เห็ดไคเขียวพี่น้อง นี่ครับ หนุ่มน้อยจะเปิดให้เบิ่งนะครับ ป๊าด พี่น้อง ยังสวยเลยครับผม ครับ มาเก็บกับหนุ่มน้อยนะครับผม เก็บเห็ดไคนำกันเด้อครับผม เก็บเห็ดไคไปปิ้งตำครับ อ๋อ มีสามดอกพี่น้อง หนุ่มน้อยเห็นสองนะครับผม ตอนเก็บมีสามครับ นี่เลยครับ ครับ ดอกงามๆ ครับผม เห็ดข้าวแป้งครับผม ดอกตะเอาะตะแอะพี่น้อง นี่ครับ ป๊าด มึงครับ อุ้ย เห็ดไข่เขียวดอกนี้พี่น้อง อุ้ย มึงครับผม งามๆ เลยนะครับ เก็บเลยครับ ป๊าด นี่ครับผม มึงครับ อุ้ย ครับ ดอกบ่ทันใหญ่นะครับผม เห็ดไข่พี่น้อง นะครับ ครับผม เห็ดข้าวแป้งครับ ครับ ดอกส่ำนี้กำลังงามนะครับ ครับผม นี่ครับผม ครับ อยู่ในกาบไม้ครับ เห็ดไข่เขียว ครับผม เห็ดไข่เขียวพี่น้อง ครับ นะ ดอกงามๆ ครับผม ครับ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ครับผม นี่ครับ อีกหนึ่งดอกสวยๆ เห็ดไข่เขียวครับผม พุ้นนะครับผม ครับ นี่ดอกหนึ่งครับผม อีกดอกหนึ่งครับ ครับ อีกหนึ่งดอกครับ ก็อยู่พี้อีกครับผม ครับ ป้าพี่น้องมึง หนุ่มน้อยย่างข้าม หนุ่มน้อยบ่เห็นนะครับผม โอ้ย ครับ พุ้นนะ ย่างข้ามเพิ่นไปเสยพี่น้องเอ้ย นะครับพี่น้อง มึง โอ้ย อยู่ใต้ไม้ หนุ่มน้อยบ่เห็น พุ้นอีกพี่น้อง ครับผม พุ้น เห็นบ่ครับ อยู่เหง้าไม้ เดี๋ยวเก็บกันเลยนะครับ เดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อนครับ โอ้ย ก็อยู่ใต้ไม้ ผู้ใดสิไปเห็นเจ้าน้อ โอ้ย กะหนุ่มน้อยนี่ล่ะเห็น แม่นบ่ครับ พุ้นนะ อีกดอกหนึ่งครับผม โอ้ย ดอกนี้พี่น้อง งามๆ งามๆ มาครับ เมือง จ๊ะเอ๋ ลี้อยู่ไสหนุ่มน้อยก็เห็นเด้อครับ เก็บครับผม ป๊าด พุ้นนะ ดอกสมางามแท้พี่น้อง นี่ครับผม ครับ อีกดอกหนึ่งครับผม อย่างสวยเลย พุ้นน่ะ อีกดอกหนึ่งครับผม นี่ครับ ครับผม สองดอกครับ นี่เลยครับ หนึ่งครับผม นี่ครับ ป๊าด เห็นอีกแล้วพี่น้อง นี่ครับผม ครับ ครับ อุ้ย ดอกสวยๆ เลยพี่น้อง นะครับ นี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับผม ดอกบานเพิ่นนะครับ ครับผม เก็บเลยครับ นี่ครับ เห็ดไข่ เห็ดขาวครับ เห็ดขาวแป้งนะครับ ครับผม นี่ก็คือผลงานการเก็บเห็ดของหนุ่มน้อยมื้อนี้นะครับ นี่ครับ หนุ่มน้อยจะกลับบ้านแล้วครับผม พอแล้วครับ ค่ำแล้วนะครับ บรรยากาศคือฝนสิตกมานี่พี่น้อง หนุ่มน้อยจะฟ้าวกลับบ้านนะครับผม ครับนี่ ได้เห็ดหลายอย่างพี่น้อง เห็ดรวมนะครับผม มีเห็ดไข่ เห็ดถ่านก็ได้พี่น้อง เห็ดถ่านเก็บแล้วก็ออกมานะครับ นี่ครับ แล้วก็เห็ดข้าวแป้งพี่น้อง เห็ดดินขาวครับ เห็ดดินครับ เห็ดผึ้งชาดก็ได้พี่น้อง ได้เห็ดหลายอย่างนะครับ หลากหลายครับ มื้อนี้ พอแกงอยู่ครับ ครับ หนุ่มน้อยขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ